ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับผม คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ผมจะไปเที่ยวม่อนหมอกภูตะวันนะครับ อยู่จังหวัดตากเนาะเดี๋ยวเราหาอะไรรองท้องแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ
ผมมาถึงบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยก็ประมาณสัก 7:30 นะครับ แต่ก็เกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ เต็นท์ถุงนอนแล้วก็ขาตั้งกล้องนะครับ มันหล่นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เนาะจนมีคนทักครับว่าเชือกของผมทำไมมันห้อยเนาะถ้าไม่งั้นนะผมก็ไม่รู้เลยนะครับ ผมวิ่งรถกลับไปดูนะครับ แต่ก็ผมก็คิดว่าคงไม่ได้คืนแล้ว แล้วก็อีกอย่างมันเป็นถนนใหญ่นะครับ ถ้าเกิดหล่นข้างทางเนาะก็ต้องมีคนเก็บไปแล้วครับ ก็มาเสียเวลาการเดินทางอีกนะครับ มาเสียเวลาตรงที่มาหาของที่มันหล่นเนี่ยเนาะ เมื่ออุปกรณ์หายนะครับ ผมก็คิดว่าเอาไงดีเนาะ ไปต่อดีกว่าครับ เราไปหาเช่าเอาที่นู่นเนาะ เส้นทางแม่สอดเนี่ยนะครับ รถบรรทุกเยอะนะครับ ทางขึ้นเขาก็ชันเนาะ เวลาเราขึ้นต้องใช้ความระมัดระวังเนาะ อย่าใช้ความเร็วมากเกินนะครับ เขาก็สูงชัน ขับขี่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าขนาดของผม CBR 300 นะครับซ้อน2ด้วยมีสัมภาระด้วยอะไรด้วยนะครับ การขึ้นเขามันก็ขึ้นได้ช้านิดนึงเนาะ การขึ้นเขาลงเขาที่แม่สอดนะครับ เราก็ต้องอยู่ห่างๆจากรถบรรทุกหน่อยเนาะ รถบรรทุกเขาขึ้นช้านะครับ อย่างเราพอมีจังหวะแซงได้เราก็แซงนะครับ แต่เราก็ต้องเว้นระยะห่างเนาะ ถ้าเวลาเราไปจี้ตูดเขานะครับ เอาไม่ทันเลยเรียบร้อย ในวันที่ผมมาเที่ยวครับ ก็ยังมีรถบรรทุกที่คว่ำเลยเนาะ เอาจริงๆนะครับ ผมมือใหม่เนาะมาขึ้นเขาแม่สอดนี่ก็ยังแอบเสียวๆนิดนึงครับ ยังขี่ไม่ค่อยเก่งเนาะ ใครเคยมาเส้นแม่สอดนะครับ เล่าประสบการณ์ให้ผมฟังได้นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากแล้วนะครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราจะไป ม่อนหมอกภูตะวันนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมต้องไปหารุ่นน้องนะครับเอาของฝากไปฝากเนาะรุ่นน้องเนี่ยครับไม่ได้เจอกันมาประมาณเกือบ10 ปีได้แล้วครับ
ได้เจอกันสักทีครับน้องสาวที่ไม่ได้เจอกันมา10 กว่าปีครับ มีน้องๆเด็กๆตามขึ้นมาหาด้วยนะครับมาตากได้เจอน้องนะครับก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ
แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
ถึงที่หมายแล้วบ๊ายบาย
ทำไมนะทำหมูกระทะกินโอ้โหไปเลยดีกว่า
น้องๆนะครับตามขึ้นมาส่งถึงม่อนหมอกภูตะวันเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาต้องไปส่งเด็กๆอีกนะครับแล้วเดี๋ยวน้องเขาจะตามไปถ้ำสีฟ้าที่หลังนะครับในวันพรุ่งนี้เนาะ
มาถึงแล้วครับ ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวที่นี่นะหาที่พักก่อนเลยครับ ไม่งั้นไม่มีที่พักเลยครับ ความจริงนะครับผมเตรียมถุงนอนเต็นท์ขาตั้งกล้องอุปกรณ์มานะครับ แต่ว่ามันล่นกลางทางเนาะ ขี่ไปหาก็ไม่เจอครับเลยต้องเช่าเต็นท์เนาะ เป็นเต็นท์แบบกระโจมนะครับเต็นท์แบบอินเดียแดงครับ990 บาท ขอยืนไว้อะไรก็อุปกรณ์ของผมที่หายด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรหยุดการท่องเที่ยวของขวัญทราเวลแมนได้ครับสู้ต่อครับลุย การใช้กล้องอย่างนี้ดีนะครับ เราไม่ต้องคอยหยิบนู้นทีอันนี้ทีครับ ปลดกระเป๋าแล้วก็มาทีเดียวเลยครับ หิ้วเข้าเต็นท์ได้เลย นู่นครับเต็นท์ผมอยู่นู่นนะครับ นี่เลยครับหิ้วกระเป๋ามาเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเต็นท์ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่นอนนะครับมีผ้าขนหนูมีผ้าห่มพร้อมเป็นที่นอนอย่างดีเลย
มีรีโมทไฟ
มีน้ำ2 ขวดนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นรีโมทไฟเนาะมีกระดาษทิชชู่มีที่วางนี่เป็นห้องน้ำนะครับ เปิดเข้าไปเลย โอ้แจ๋ว ที่พักนะครับราคา990ถือว่าโอเคเลยครับ ได้ความส่วนตัวเนาะ ผมดูโดยรวมแล้วก็โอเคเลยครับ990ไม่แพงราคาน่าคบหาเลยโอเคเลยคืนนี้นะครับนอนเต็นท์แบบอินเดียแดงเนาะ แต่ลึกๆก็แอบเสียดายครับ เต็นท์ถุงนอน แล้วก็ขาตั้งกล้องผมนะครับ ราคามันไม่แพงแล้วครับแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจเนาะ ออกกันมาหลายทริปครับ วิวดีแบบนี้นะครับไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะครับ ดูภาพกันเอาเองเนาะ นี่แหละครับทำตัวไม่ดีอ่ะเขาเลยไล่ให้ออกมานอนนอกบ้านเลยต้องมากางเต็นท์นะครับอยู่กลางป่ากลางเขาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ที่นี่นะครับม่อนหมอกตะวัน ตอนนี้ก็ประมาณสัก4 โมงเย็นครับ ลมเริ่มเย็นครับตอนกลางคืนคงไม่ต้องสืบ หนาวแน่นอนครับดีไม่ดีตอนเช้ามีหมอกเตามาแล้วเสบียงมาแล้วเตรียมตัวทำหมูกระทะครับ ตั้งกระทะเรียบร้อยครับเดี๋ยวกินหมูกระทะกันคืนนี้ทั้งคืนยาวๆกินเสร็จก็นอน นั่งชมวิวกินหมูกระทะจะมีอะไรฟินกว่านี้อีกไหมล่ะ เย็นแล้วครับผมว่าผมไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวจะอาบไม่ได้ครับ ว่าแล้วครับอากาศต้องหนาว คว้าเสื้อมาใส่เลยเนี่ยไม่งั้นไม่ไหวครับ ตอนนี้นะครับเวลาประมาณสัก6 โมงเนาะ ม่อนหมอกภูตะวันครับบรรยากาศยามเย็น ตอนเช้าน่าจะมีหมอก ใครสนใจที่จะมาก็มาได้นะครับม่อนหมอกภูตะวันนะครับ มากันได้เลย หนาวมากๆครับ ได้เวลานอนแล้วครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่
ใครเคยมาเที่ยวที่ม่อนหมอกภูตะวันแล้วก็นั่งกินหมูกระทะดูทะเลหมอกยามเช้านะครับใครเคยมานอนเนาะ เล่าความรู้สึกและประสบการณ์ให้ผมฟังได้นะครับใต้คอมเมนต์เลย
Morning ยามเช้าครับเช้านี้ที่ ม่อนหมอกภูตะวันนะครับ หมอกสวยเลย แต่หนาวจริงๆครับหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้วผมก็มาชมหมอกนะครับ บรรยากาศโดยรอบตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราเห็นด้านนู้นนะครับ หมอกทั้งนั้นเลยครับ สวยงามเลย เป็นอย่างไรบ้างครับ หมอกสวยหรือเปล่าครับ
ทริปเที่ยวจังหวัดตากเนี่ยนะครับ ยังไม่จบง่ายๆเนาะแต่ว่าผมตัดให้มันสั้นนะครับ เนื้อหามันจะได้ไม่ยาวเกินเนาะมาจังหวัดตากทั้งทีต้องไปอีกหลาย ๆ ที่นะครับ อย่าลืมติดตามทุก EP นะครับ รอดู EP หน้านะ ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันเสมอมาไปก่อนครับ